ตัวที่มันเป็นพระเอกของเรื่องไฟฟ้ากระแสเนี่ยมันมีอยู่แค่ สองสาม ตัวนะครับก็คือตัวความต่างศักย์กับตัวกระแสไฟฟ้า ตัวที่มันเป็นพระเอกของเรื่องไฟฟ้ากระแสเนี่ยมันมีอยู่แค่ สองสาม ตัวนะครับก็คือตัวความต่างศักย์ กับตัวกระแสไฟฟ้า นั้นเราก็จะสามารถเขียนได้ว่า V นะครับเท่ากับ I ใช่ไหม คูณกับค่าคงที่ค่าหนึ่งสมมติเป็นค่า K เขาก็เลยรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วค่า K เนี่ยนะครับมันคือตัวตัว R หรือ ขนาดของความต้านทานนั่นเอง นะครับหรือเราก็เขียนกันง่ายๆปกติเราก็เขียน V เท่ากับ ไอ อาร์ V เท่ากับ ไอ อาร์ อันเนี้ยเราเรียกว่ากฎของคุณโอห์ม อันนี้คือกฎของคุณโอห์มอันนี้เขาก็เลยเอาอันเนี้ยมาศึกษา วิธีการศึกษาก็คือเขามาต่อวงจรละ นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนกันออยู่สองตัวก็คือตัว R กับอุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง นะครับที่มันเรียกว่าแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เนี่ยก็คือแบตเตอรี่ถ่านไฟฉายที่เรา ที่เราใช้กันอยู่นะครับเวลาเรามาต่อวงจรเนี่ย ในวงจรเนี่ยนะครับเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ เราก็ต่อออกมา ขาอันนึงขาสั้นขาหนึ่งขายาว ขายาวเนี่ยคือขั้วบวกของแบตเตอรี่ขาสั้นคือขั้วลบของแบตเตอรี่ เราก็มาต่อปึ้งอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าเราต่อวงจรเนี่ยมันต้องครบวงจร เพราะว่าประจุเนี่ยมันต้องไหล ให้มันครบ มันอยู่ดีมันไปคั่งหรือไปหยุดที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับพอเราต่อวงจรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือตัว R ตัวนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ นะครับ ทีนี้ พอเราต่ออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็มีการต่อตัว R เนี่ยหลายแบบจริงๆแล้วมีอยู่สองแบบคือเราต่อตัว R แบบนี้ กับแบตเตอรี่ สองตัวเนี้ยสมมติว่า อาร์ หนึ่ง นะมันเท่ากับหนึ่งร้อยโอห์ม อาร์ สอง มันเท่ากับสองร้อยโอห์ม อย่างเงี้ยแล้วแบตเตอรี่อาจจะแบบสามโวลต์อย่างนี้ก็ได้ นะครับแบตเตอรี่สามโวลต์ เนาะ เราจะสามารถที่จะรวมอันเนี้ยเข้าเป็นเหมือนมันมีอันเดียวได้นะครับการต่อแบบนี้คือเอาขาหนึ่งต่ออีกขาหนึ่งอย่างนี้ใช่ไหมนี่สมมติว่าเป็นหัวต่อหาง นะครับและอันนี้มันก็เป็นหัวของอีกอันหนึ่ง อย่างเงี้ยมาต่อกันอย่างนี้นะ กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับคือประจุเนี่ยมันต้องไหลปื๊ด ทีเดียว เพราะฉะนั้นกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัว อาร์ หนึ่ง กับกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านตัว อาร์ สอง เนี่ย มันจะต้องมีขนาดเท่ากัน เนาะมันต้องมีขนาดเท่ากันเพราะประจุมันไปอยู่ปึ๊กอยู่ตรงนี้ไม่ได้มันต้องประจุมันต้องเคลื่อนที่รอบวงเป็นอันเดียวกัน การต่อแบบนี้เนี่ยเราเรียกว่าการต่อแบบอนุกรม นะครับ และไฮไลท์ของมันก็คือ I เนี่ยจะต้องเท่ากันทั้งเส้น นี่คือไฮไลท์ของมัน การต่อแบบอนุกรมแบบนี้เนี่ยเราจะทำให้ R นี่มันมารวมกันเหมือนเป็น R เดียวเนี่ยทำยังไง R รวมของมันนะครับจะเท่ากับ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง คือเอามาบวกกันเลย เอามาบวกกันเลย เนาะ มีการต่ออีกแบบหนึ่ง คือการต่อแบบนี้ นะครับตรงนี้สามโวลต์ได้เหมือนเดิมตรงนี้ อาร์ หนึ่ง ได้เหมือนเดิมตรงนี้ อาร์ สอง ได้เหมือนเดิม จะเห็นว่าเรามันเอาขาด้านเดียวกันเนี่ยนะครับมาต่อกัน ขาอีกด้านหนึ่ง ก็มาต่อกันใช่ไหมไม่เหมือนกับอันนี้ที่มันเป็นแนวเส้นตรงอันนี้เป็น แบบขนานกันเขาเลยเรียกการต่อแบบขนาน ขนาน และไฮไลท์ของมันก็คือ V ใช่ไหมคือความต่างศักย์ตรงนี้กับตรงนี้ มันต้องเท่ากันเพราะเห็นไหมมันเป็นอยู่บน สายไฟเส้นเดียวกัน ความต่างศักย์ตรงสายไฟทั้งเส้นเนี่ยที่มันต่อกันอยู่เนี่ยทั้งเส้นตรงนี้ก็เหมือนกันนะ มันจะต้องเท่ากันหมด นะครับหมายถึงตรงเนี้ยมันต้องเท่ากันศักย์ของมันนะต้องเท่ากันตรงนี้ต้องเท่ากัน งั้นตรงเนี้ยมันต้องเท่ากันหมดและต้องเท่ากับสามโวลต์ด้วยนะครับ V เนี่ยนะครับเท่ากัน ทุกตัว นี่คือไฮไลท์ของมัน แล้วเรารวบตรงนี้เหมือนมันเป็นตัวเดียว นะครับเหมือนมันเป็นตัวเดียวเหมือนเป็นแบบเนี้ย นะครับจะทำยังไงเราจะได้ว่าหนึ่งส่วนด้วย R รวม เท่ากับหนึ่งส่วนด้วย อาร์ หนึ่ง บวกด้วยหนึ่งส่วนด้วย อาร์ สอง หนึ่งส่วน R รวมเท่ากับหนึ่งส่วน อาร์ หนึ่งบวกด้วยหนึ่งส่วน อาร์ สอง ทันไหมนะครับอันนี้คือการต่อ R แบบรวมกัน มันจะมีสามตัวก็บวกไปเรื่อยๆนี่จะมีสามตัวก็บวกหนึ่งส่วน อาร์ สามเข้าไป เห็นไหมครับไปได้เรื่อยๆเลย เนาะ ก่อนหน้านี้พี่พูดไปแล้วว่าเออวัดกระแสไฟฟ้าวัดความต่างศักย์อ่ะจริงๆแล้วมันต้องมีมิเตอร์หรือมีอุปกรณ์อันหนึ่งที่เราเอาไปใช้นะครับในวงจรเนี้ย ถ้าเกิดเราอยากจะวัด กระแสไฟฟ้าเราต้องเอามิเตอร์ ที่เราเรียกว่าแอมมิเตอร์ แอมมิเตอร์ ไปวัด อย่างนี้ ไปขวางทางมันอยู่เลย เราจะได้วัดว่าเอ้ยมันมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิดเราจะวัดความต่างศักย์ระหว่างตรงนี้ เราจะต้องมีอุปกรณ์ที่ไปจิ้มทั้งสองจุดถูกไหมครับเอาเรียกมันว่าโวลต์มิเตอร์ แล้วสัญลักษณ์มันก็เป็นแบบนี้ อันนี้เราจะมาสร้างไอ้แอมมิเตอร์กับโวลต์มิเตอร์กัน ถ้าเกิด เริ่มต้นเนี่ยนะครับเริ่มต้นพื้นฐานของมิเตอร์พวกเนี้ยมันจะมีสิ่งที่เราเรียกมันว่ากัลวานอมิเตอร์ กัลวานอมิเตอร์ เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าชนิดหนึ่ง นะที่พอมันมีกระแสไฟฟ้าไหลเข้าไปเนี่ยเข็มมันจะเบนไป นะครับเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เข็มมันจะเบนไป อ๋อเหมือนสมมติเป็นอย่างเงี้ย เข็มตอนแรกมันอยู่อยู่ตรงๆอย่างนี้ก็ได้นะพอมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเข้าไปปุ๊บอ่ะเข็มตรงเนี้ยมันจะเบนไป นะครับ ไอ้กัลวานอมิเตอร์เนี่ยก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเพราะฉะนั้นมันสามารถแทนได้ด้วยตัว R อย่างนี้เหมือนกัน แล้วเราเรียกมันว่า อาร์ จี หรือ R ของกัลวานอมิเตอร์ ครับแต่ว่าในตัวจริงของมันนะเข็มมันจะเบนไป คราวนี้ไอ้กัลวานอมิเตอร์เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะทนกระแสหมายถึงว่ากระแสสูงสุด ที่จะไหลผ่านมันเข้าไปได้เท่าเท่ากับเท่านี้ถ้ามากกว่านี้ปุ๊บเหมือนแบบเข็มมันเบนสุดแล้วอ่ะมันเบนสุดละถ้าเป็นมากกว่านี้มันแบบ เข็มมันมันเจ๊งอ่ะถูกไหมครับ กับมันจะสามารถที่จะมีความต่างศักย์คร่อมมัน ได้ค่าสูงสุดค่าหนึ่งก็คือเข็มมันเบนสุดละถ้าเกิดมันมากกว่านี้ปุ๊บ มันก็จะเจ๊งละ แต่ อันนี้มันเป็นพื้นฐานเราต้องการที่จะเอากัลวานอมิเตอร์เนี่ยนะครับมาดัดแปลงทำให้มันทนกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้นมันจะได้ทำตัวเป็นแอมมิเตอร์ได้ดีขึ้น กับมันทนความต่างศักย์ได้มากขึ้นมันก็ได้เป็นโวลต์มิเตอร์ที่ใช้งานได้ใหญ่ใหญ่ขึ้น นึกออกไหมครับได้มากขึ้น เราจะทำยังไงนะครับก็คือเราการสร้างแอมมิเตอร์ นะครับ ทำให้มันทนกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้นคือมีกระแสไหลผ่านมันได้มากขึ้น อ้าวถ้าเกิดเรามีกัลวานอมิเตอร์เป็น อาร์ จี อย่างนี้นะ กระแสสูงสุดมันไหลผ่านได้แค่เนี้ย เราก็ต้องให้กระแสสูงสุดไหลผ่านมันแค่นั้นแหละคือ I max ของมัน I max ของตัว G แต่ถ้าเกิดเราอยากได้กระแสที่มันมากขึ้นผ่านมาตรงนี้ I มันมากกว่านี้ เราจะทำยังไงเราก็เลยต้องเบนมันถูกไหม ต้องเบนกระแสอีกส่วนหนึ่งไปผ่าน อีกขาหนึ่งคือไม่ต้องผ่านตรงนี้ผ่านอีกอันหนึ่ง นะครับเนี่ยเราก็เลยใส่ตัว R อีกตัวหนึ่งเข้าไปเพื่อให้กระแสไปไหลผ่านอันนี้ สมมติกระแสเดิมเนี่ยนะครับสมมติมันวัดกระแสได้แค่แบบสิบแอมป์อู้จริงๆสิบแอมป์ก็เยอะแล้วนะ ถ้าเราใส่ R ตรงนี้เข้าไปอ่ะมันอาจจะวัดได้หนึ่งร้อยแอมป์ เพราะพอถ้าเกิดมีกระแสผ่านเข้ามาสิบแอมป์อ่ะ มันเอ็นแค่เนี้ย เอ็นแค่นิดเดียวเพราะกระแสไหลผ่านตรงนี้จริงๆอ่ะมันอาจจะเหลือแค่หนึ่งแอมป์ นึกออกไหมครับแต่เราก็เปลี่ยนสเกลตรงเนี้ยจากแทนที่เป็นศูนย์ถึงสิบ ใช่ไหมเราเปลี่ยนเป็นศูนย์ถึงร้อย แทนคือมันเดนมาแค่เนี้ยมันก็สิบละ นะครับเบนมาแค่นี้ก็สิบละนะครับ วิธีการจำก็คือว่าวิธีการจำนะคือเหมือนกับมันทำให้มันไม่มีตัวตนอยู่ อันนี้ก็เหมือนกันวิธีการจำนะว่าเราจะสร้างมันยังไงทำให้มันเหมือนมันไม่มีตัวตนอยู่ ไม่มีตัวตนอยู่ก็คืออะไรคือ R มันน้อยที่สุด ทำให้เหมือนตรงเนี้ยมันเป็นสายไฟเลย สายไฟธรรมดา R มันจะน้อย ต้องต่อขนาน R มันถึงน้อยลง นะครับ อ้าวโวลต์มิเตอร์ถ้าโวลต์มิเตอร์เป็นยังไงนะครับโวลต์มิเตอร์ โวลต์มิเตอร์เนี่ย มันมี อาร์ จี ถูกไหม ที่มันทนความต่างศักย์ได้ค่าหนึ่ง แต่เราได้อยากได้ความต่างศักย์ตรงเนี้ย มันวัดได้มากขึ้น เราก็ใส่ R เข้าไปอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นตัว R อีกตัวหนึ่ง คร่อมไว้เนี่ยเป็นค่า Vmax ของตัวกัลวานอมิเตอร์เท่าเดิม แต่อีกส่วนหนึ่งไปคร่อมอันนี้แทน นะครับเพราะว่า V บวก V ถึงจะเป็น V รวม เนาะ มันก็เลยต้องต่อแบบอนุกรมเข้าไป วิธีการจำก็เหมือนเดิมทำให้เหมือนไม่มีตัวตน ไม่มีตัวตนคืออะไรคือเหมือนตรงเนี้ย มันไม่มีกระแสไหลผ่านเลย ก็คือต้องทำให้ R มันเยอะๆนะครับตรงที่มันตรงเนี้ยถ้าเกิดมันเป็นช่องว่างเนี่ย R มันเยอะมากๆเลย ทำให้ R มันเยอะๆถ้าทำให้ R มันเยอะๆก็คือต้องต่อ อนุกรมเข้าไป แค่นั้นเองนะครับ ข้อนี้บอกบอกว่าต้องการดัดแปลงโวลต์มิเตอร์เครื่องหนึ่งที่มีความต้านทานภายใน ยี่สิบ กิโลโอห์ม และอ่านค่าได้สูงสุด ยี่สิบ โวลต์ให้สามารถอ่านค่าสูงสุดได้ สองร้อย โวลต์ อ้าวเป็น สองร้อย โวลต์เลยนะนะครับ จะต้องทำอย่างไรกับโวลต์มิเตอร์นี้ แล้วก็มีข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะก็คือเอาตัวนำต้านทานมีขนาดเท่าไหร่ไปต่อ อนุกรมหรือต่อขนานกับโวลต์มิเตอร์อันนี้ โอเคเรามีมิเตอร์อันหนึ่ง เนาะซึ่งพี่วาดเป็นแบบกล่องแล้วกันเป็นยังไงก็ได้นะอย่างเงี้ยนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นกล่อง นี่ เขาบอกบอกว่ามันสามารถที่จะอ่านค่าสูงสุดได้ ยี่สิบ โวลต์ คือคอมเนี่ยยี่สิบ โวลต์ได้ max ละ แต่ต้องการให้คอมเนี่ย นะครับมันอ่าน แทนที่จะเป็นยี่สิบ โวลต์ให้ได้สองร้อย โวลต์ ให้ได้สองร้อย โวลต์ เอ๊ะเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะ ให้ มันอ่าน ค่าได้สองร้อย โวลต์ ถูกไหม การที่มันอ่านได้ยี่สิบ โวลต์แปลว่าอะไรแปลว่าไอ้คร่อมตรงเนี้ย มันได้แค่ยี่สิบ โวลต์จริงๆ เราจะทำยังไงก็ได้ที่เราใส่สองร้อยเข้าไปแล้ว แล้วไอ้ตรงเนี้ยมันยังยี่สิบอยู่ เราทำไงเราใส่ตัวต้านทานเข้าไปอีกอันหนึ่งไหม ถูกไหมมันจะได้แบ่งอันนี้เป็นยี่สิบและอันเนี้ยมันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ ถูกไหมแบ่งอันนี้เป็นยี่สิบอันนี้เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบมันก็แค่คอมแค่นี้แค่ยี่สิบมันก็โอเค ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เหมือนเดิมถูกไหม เนาะเพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่ามันจะต้องต่อ อนุกรมเข้าไป มันต่อขนานไม่ได้เพราะถ้าต่อขนานไปอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะถ้าต่อขนานไป แล้วตรงเนี้ยสองร้อย ใช่ไหม คอมนี่ก็สองร้อยคอมนี่ก็สองร้อยใช้ไม่ได้ต้องต่ออนุกรมเข้าไปคอมนี่ยี่สิบคอมนี่หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับคอมนี่หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้ต้องต่อขนาดเท่าไหร่เข้าไป สองร้อยโวลต์อันนี้ต้องยี่สิบอันนี้ต้องหนึ่งร้อยแปดสิบเขาบอกว่า ตัวต้านทานนี้ยี่สิบกิโลโอห์ม ยี่สิบกิโลโอห์ม เนาะ เราหากระแสที่ผ่านอันนี้ได้ไหม ได้เนอะเราหากระแสที่ผ่านอันนี้ได้ V เท่ากับ I R เราต้องการให้โวลต์ที่มันคอมเนี่ยคือยี่สิบ เท่ากับ I คูณกับยี่สิบคูณสิบยกกำลังสาม เราตัดตัดเพราะฉะนั้น I ของเราเท่ากับสิบยกกำลังลบสามแอมแปร์ สิบยกกำลังลบสามแอมแปร์ เนาะ ถ้าเรารู้ I อันนี้แหละเรารู้ว่าอันนี้มันต้องคอมแล้วได้หนึ่งร้อยแปดสิบ เราก็ได้ V เท่ากับ ไอ อาร์ ของตัวที่จะมาต่อนะตัวนี้แหละ V เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ เท่ากับ I คือสิบยกกำลังลบสามคูณกับ R R ของเราก็เลยเท่ากับอะไร หนึ่งร้อยแปดสิบคูณสิบยกกำลังสามหน่วยเป็นโอห์ม ตอบข้อ ตอบข้อหนึ่งเนาะนำตัวต้านทานขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลโอห์มอันนี้คือหนึ่งร้อยแปดสิบกิโลโอห์ม กิโลโอห์ม เอ่อมาต่ออนุกรมนะต้องต่ออนุกรมมาถึงคอมนี้ยี่สิบคอมนี้หนึ่งร้อยแปดสิบ เอ่อกับโวลต์มิเตอร์ตอบข้อหนึ่งนะครับตอบข้อหนึ่ง